สวัสดีครับมาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาทนะครับ รูปหล่อปิดตานะครับหลวงพ่อสังวัดนากันตมนะครับเลี่ยมวินเทจ เจ็ดร้อยบาทนะหลวงพ่อสังนากันตม จังหวัดศรีสะเกษนะครับ หลวงพ่อสังวัดนากันตมดังนะครับดัง เอาเจ็ดร้อยอันนี้เลี่ยมวินเทจ อุดกิ่งนะฮะ เจ็ดร้อยบาท สมเด็จหลังตาแผ่นดินนะ นี่เป็นรอย ลั่นไม่ใช่รอยหักนะครับรอยลั่น เนื้อสวยนะเลยเอามาฮะ เนื้อสวยมาก สมเด็จหลังตาแผ่นดิน นะสี่ร้อยบาท องค์นี้ไม่รู้ที่นะครับ เป็นพระลูกค้าเข้ามาขายนะเป็นตลับพุกนะ เป็นเนื้อผง พิมพ์เป็น เหมือน ลำพึงไหมอย่างนี้ เหมือนประธานพรหรือเปล่า เป็นเนื้อผงเลี่ยมตลับพุกเก่า search Google ก็ไม่เจอนะหกร้อยนะหกร้อยบาท รูปหล่อหลวงปู่ เทียนวัดโบสถ์นะครับปีสองห้าหนึ่งสี่นะครับรูปหล่ออุดกิ่ง รูปหล่ออุดกิ่งหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์ สองห้าหนึ่งสี่ เอาห้าร้อยนะห้าร้อยบาท สมเด็จวัดกุดีทองนะครับสมเด็จวัดกุดีทอง พิมพ์เส้นได้นะครับอันนี้เรียกพิมพ์เส้นได้ วัดกุดีทองพิมพ์เส้นได้ วัดกุดีทองพิมพ์เส้นได้เอาเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยบาท สมเด็จรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อเพลินวัดหนองไม้เหลือง จังหวัดเพชรบุรีนะครับหายากมาก สมเด็จรุ่นแรกหลวงพ่อเพลินวัดหนองไม้เหลือง สองสี่ยุคสองสี่นะครับ พ่อเพลินวัดหนองไม้เหลือง เอาพันสองแล้วกัน ช้ำหน่อยฮะ รูปหล่อปิดตาหลวงพ่อยุ้ยวัดบางกะปินะครับ รูปหล่อปิดตาหลวงพ่อยุ้ยบางกะปิ หลวงพ่อยุ้ยวัดบางกะปิ ปิดตาหลวงพ่อยุ้ยวัดบางกะปิเอาพันห้าร้อยบาท รูปหล่อหลวงปู่หลิว นะสิทธิ์ทบสร้างนะรุ่นนี้นะครับ ต่อโค้ด ด้านล่าง ห้าร้อยบาทนะครับรูปหล่อหลวงปู่หลิวห้าร้อยบาท ชินราชหลวงปู่ เทียมวัดกษัตรานะครับชินราชหลวงปู่เทียมวัดกษัตราองค์นี้สร้างประมาณสองสี่ยุคสองสี่เก้านะฮะ ด้านล่างอุดผง ที่หลวงพ่อลบด้วยกระดานชนวนนะครับผง เป็นพระยุคต้นที่หลวงพ่อเทียมสร้าง นะครับหลวงพ่อเทียมวัดกษัตรา เอาหกร้อยนะหกร้อยบาทประสบการณ์สูง พระชินราชนะพระสมเด็จพุทธชินราช หลวงพ่อม่นวัดคลองสิบสองนะครับ หลวงปู่ม่นหลวงพ่อม่นคลองสิบสอง ด้านหลังเนี่ยเขาเหมือนไปวางทับบนสีอะไรสักอย่างนะ แล้วมันละลายติดหลังมา ชินราชหลวงพ่อม่นคลองสิบสองเอา หนึ่งพันบาทหนึ่งพันบาท เหรียญหลวงปู่สุขวัดปราสาทสวยแชมป์นะครับ หลวงปู่สุขวัดปราสาทปีศูนย์หก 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 เอาพันห้านะครับพันห้า ชินราชกุวัดทับพึ่ง พิษณุโลกนะครับ ชินราชกุวัดทับพึ่งพิษณุโลก เจ็ดร้อย รูปหล่อหลวงพ่อเดิม เพดานโบสถ์นะครับพระเดิมเพดานโบสถ์ หน้าผากหกเส้นนิยม ก้นจาน องค์นี้สภาพสวยมากนะครับ องค์นี้สภาพสวยเลย พีคๆเนี่ยมีเป็นหมื่นนะแปดพันขึ้นนะครับหกเส้นเนี่ย เอาไปสามพัน ห้าร้อยบาทนะครับหน้าผากหกเส้นนิยม สมเด็จหลวงปู่จันทร์วัดฉลกหลำพิมพ์เล็กนะครับปู่จันทร์ วัดฉลกหลำพิมพ์เล็ก พิมพ์เล็กนะฮะเอาเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อย ป้องอ้อยหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะครับสวยๆไหลแตก ป้องอ้อยไหลแตกหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้ว ยันติดชัดนะครับ ป้องอ้อยหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วเอาพันสามนะครับองค์นี้ผิวประหลอดพันสาม หลวงพ่อหินวัดหนองนานะครับเหรียญกลม หลวงพ่อหินวัดหนองนา ครบรอบแปดสิบ แปดปีนะครับปีสองสาม อายุครบ แปดสิบแปดปีปีสองสาม เอาแปดร้อยนะครับแปดร้อย หลวงปู่ทวดวัดปราสาทเนื้อขาวนะครับ หลวงปู่ทวดวัดปราสาทเนื้อขาวองค์นี้สวยมากนะฮะ จมูกโด่ง วัดปราสาทเนื้อขาว หลวงปู่ทวดวัดปราสาทเนื้อขาว หลวงปู่ทวดวัดปราสาทเนื้อขาว เอาสามพันบาทนะฮะสามพันบาท ปิดตาพระกุวัชนะสงครามนะ พระกุวัชนะสงครามปิดตาพิมพ์พระปิดตา เนื้อผงใบลานนะ พระกุวัชนะสงครามเอาพันสอง เหรียญพระแก้วมรกตสองสี่เจ็ดห้านะครับ หลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะครับหลวง พ่อ ปลุกเสกพิธีใหญ่นะ หลวงพ่อเดิม หลวงปู่บุญ หลวงพ่อพิษวัดขมังนะฮะ ปลุกเสกรุ่นนี้ขอบกระบอก เอาสองพันห้านะครับเอาสองพันห้าร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อโอภาสีวัดปราสาทปีศูนย์หก เอาพันห้านะครับหายาก ออกภาษีวัดออกวัดปราสาทปีศูนย์หกหนึ่งพันห้าร้อยบาท สวยแชมป์ หลวงปู่ศรี วัดสแกนะครับปีหนึ่งเก้าเหรียญพระพรหมพิมพ์ใหญ่นะฮะ เหรียญบางข้างเลื่อยนะเหรียญบางเจี๊ยบเลยนะบาง แล้วข้างเนี่ยใช้เลื่อยนะใช้เลื่อย ไม่ใช่ปั๊มนะเป็นเลื่อย เป็นเลื่อยในการ ตัด เหรียญบางข้างเลื่อย พระพรหมหลวงปู่ศรี เหรียญบางข้างเลื่อยหนึ่งเอ้ยไม่ใช่หนึ่งสองพันห้านะครับสองพันห้า สองพันห้าร้อยบาท เหรียญหลวงปู่ศรีนะครับเหรียญหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาค เหรียญพรหมวิหารหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคปีหนึ่งแปดนะกำลังแรง เอาสองพันห้านะหลวงปู่ศรีตอนนี้ราคาแรงมากนะครับ ราคาแรงมากต่อโค้ด สองพันห้าร้อยบาท สมเด็จหลวงปู่ดูวัดสะแกนะครับ สมเด็จหลวงปู่ดูวัดสะแก สมเด็จกรรมฐานหลวงปู่ดูวัดสะแก เอาพันสามนะครับหนึ่งพันสามร้อยบาท ใครสนใจรายการไหนก็ทักไลน์นะฮะ ไอ ดี ไลน์ A C A L L V E T E นะครับ Facebook นวัฒน์ซับพ่วงนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง เจ็ด หก เก้า สี่ เจ็ดนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ